ครับก็เช่นเคยอีกแล้วครับผมสุดใจส่งทั่วไทย
ไม่ได้ฉีด
จะพาพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกบวบ
ปุ๋ยก็ไม่ได้ ไม่มีเวลา
ไปดูบวบที่ฉีดโสมแดง
ไม่มี
นะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรแล้วเจ้าของสวนประทับใจยังไง แต่ก่อนที่เราจะไปคุยกับเจ้าของสวน เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักเจ้าของสวนก่อนครับว่าท่านชื่ออะไรครับ ตามผมมาครับ
แค่นี้
<laughs> แล้ว สวัสดีครับพี่
สวัสดีจ้า
อันนี้พี่ชื่ออะไรครับ
แสงค่ะ
ที่แสนที่นี่ที่ไหนครับ
ที่หนองแหน
ตำบล
ตำบล
หนองนา
อะไรวะพนม
พนม <laughs> ตำบลหนองแหนอำเภอพนม จังหวัด
ไอ้ ฉะเชิงเทรา
ครับผมแล้วอันนี้คุณพี่นะครับ อันนี้เขาเรียกอะไรครับ
ไอ้บวบเหลี่ยม
บ วบเหลี่ยมแล้วตรงนี้ระยะเวลาที่คุณพี่ปลูกมานี่มันกี่เดือนแล้วครับ
45 วันได้เนี่ยตั้งแต่ได้เดือนหนึ่ง ประมาณ35 วันก็ได้เก็บลูกอ่ะ
โอ้โหอันนี้คือ45
35
วัน
45
โอ้พี่น้องเกษตรกรครับนี่45 วัน แล้วอันนี้คุณพี่นะครับ รู้จักโสมแดงเนี่ย ผมอยากจะทราบว่าใครเป็นคนแนะนำครับ
ที่วิไลเลย
โอ้ยนี่ครับโอ้โหอีกแล้ว
เยี่ยม
อันนี้
สวัสดีค่ะ
ผู้นำพนัสนิคมครับท่านเอ็ดดี้อุไรคงดีครับว่าไอ้แตงบวบอันนี้มันระยะเวลาก็คือ45 วัน แล้วคุณพี่ฉีดโสมแดงไปกี่ครั้งครับ
ที่ตอนที่มันเริ่มเป็นลูก ฉีด3 รอบ
ไม่อันนี้คุณพี่ฉีดบวบนี่ฉีดตั้งแต่เล็กเลยไหม
ฉีดตั้งแต่เล็กพอเป็นดอกแล้วก็ฉีดมา3 รอบเนี่ย
อ๋อก็คือฉีดตั้งแต่เล็กเลยแล้วจนมาเป็นก็ฉีดไล่มาเลยก็
ไล่มาเรื่อย
กี่วันนี่คือฉีดครั้งครับ
อาทิตย์หนึ่งฉีดครั้งหนึ่ง
อ๋ออาทิตย์หนึ่งฉีดครั้งหนึ่งแล้วก็คือฉีดได้มาเรื่อยเลย แล้วพอมาเป็นลูกนี่ก็คือตัวขวาขาว
ฝาขาว
อันนี้ครับนี่ใช่ไหม
ตัวฝาขาว
ครับผม
แต่ตอนนี้ห่างไป จะได้10 วันแล้วยังไม่ได้ฉีด
โอ้ไม่มีเวลาโอ้ไหนจะมาลงมาแล้วไหนจะอะไรนะครับแล้วนี้
ไม่มีเวลา ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่
อันนี้คุณพี่ฉีดไปก็คือตีซะ นะครับ ก็คืออัตราฉีดคุณพี่ฉีดยังไงครับ
ไอใส่ไป3เพิ่มขึ้นอ่ะ
อ๋อเพิ่มขึ้น
ใส่
ก็คือใช้น้ำอยู่กี่ลิตรตอนนี้
200
200 ลิตรก็คือ200 ลิตรนี่ก็คือใช้3ฝาเลย
3 ฝา
ก็คือฝาใหญ่
ฝาใหญ่
โอเคครับอันนี้ก็คือมันจะเป็นฝาหุ้มนะครับ ก็คือฝาหุ้มจะ100
ฝาใหญ่
ซีซีครับก็คือ3ฝา แล้วนี้คุณพี่ฉีดไปแล้ว คุณพี่ประทับใจยังไงครับไหนบอกหน่อยครับว่ามันสวยยังไงดียังไงแตกกันไหนยังไงครับ
โตเร็ว
โตเร็ว
โตเร็วเก็บทุกวันเคยปลูกแต่ไม่ได้เก็บทุกวันอย่างนี้เว้นวันเก็บทุกวันขนาดเก็บทุกวันยังโต
อ๋อ โอ้โหดูเอาพี่พาดูนะครับพี่พาดูครับนี่ครับดู
เนี่ยโต มันจะโตเกินแล้วเนี่ย ขนาดเก็บทุกวันนะ
โอ้โหดูเลยครับนี่
มันจะโตเกินแล้วเนี่ย
แล้วโอ้โหดูโอ้นี่มาดูความประทับใจเอาคุณพี่พาดูหน่อยครับ
มันจะโตเกินละ
โอ้ยมันจะโตเกินไหมแล้วนี่มันเก็บได้ยังครับเนี่ย
ยิ่งร้อนยิ่งโต เก็บได้เนี่ยตอนเย็นก็ต้องเก็บ
โอ้โหชัดเจนไหมครับแล้วตอนนี้โทษนะครับคุณพี่ใส่ปุ๋ยนี่ใส่ไปกี่เที่ยวแล้วครับไอ้ปุ๋ย
อุ้ยนี่ ตอนนี้ห่างมาเป็น10 วันแล้วยังไม่ได้ใส่เลย
โอ้ยปุ๋ยเคมีอะนะ
จ้ะ
ไม่แล้วตอนนี้ใส่ไปเยอะยังครับตอนนี้ใส่ไปกี่ลูกแล้วปุ๋ยตอนนี้เนื้อที่มันกี่ไร่บวบเนี่ย
ตรง ใกล้กว่ามั้ง
ไร่กว่าแล้วคุณพี่ใส่ปุ๋ยไปประมาณ
รวมๆได้ประมาณลูกนึง
ลูกหนึ่ง
ใช่ประมาณลูกนึง
ปุ๋ยไร่ฝาเนี่ยนะแล้วบวบมันออกอย่างเงี้ยนะ
ลูกนึงประมาณลูก
โอ้โหพี่น้องเกษตรกรดูครับนี่ดูความนี่ดูสวยไหมครับดูผิว เงาวับแล้วดูนี่ครับดูนี่ดู นี่ครับดูเห็นไหมครับมันจะออกทุกข้อ
มันจะ
ชัดเจนไหมครับดูครับ
เกินแล้วเนี่ยมันจะ
โอ้ไงดูหลังคาดูหลังคา
พอตอนเย็นมาก็ต้องเก็บแล้วนี่
เอ๊ะแล้วบวบไหมตอนที่พี่ยังไม่ได้ใช้โสมแดงเนี่ยยังไม่ได้ใช้โสมแดงนะครับ ก็คือบวบเนี่ยมันเป็นแบบนี้ไหม
เป็นแบบนี้ไหมไม่ค่อยยาวขนาดนี้แล้วก็ไม่ได้เก็บทุกวัน
อ๋อ ใช่ไหมครับโอ้โห
ไม่ได้เก็บทุกวัน
มันไม่ตอนที่ยังไม่ใช้โสมแดงนี่มันเราต้องเว้นวันเก็บใช่ไหม
เว้นวัน
แล้วมาฉีดโสมแดง
เพราะ เก็บทุกวันขนาดเก็บทุกวันยังโตเลย
เก็บทุกวัน นี่ขนาดพี่น้องครับอันนี้เจ้าของสวนบอกเลยนะครับว่าขนาดเก็บทุกวัน มันยังโตเก็บไม่ทัน ชัดเจนนะครับอยากจะให้ คุณพี่นะครับยืนยันสักหน่อยครับว่าโสมแดงใช้แล้วดีอย่างไรประหยัดต้นทุนอย่างไรครับครับผมสักเล็กน้อยครับ
ไอ ประหยัดปุ๋ยโตเร็ว แล้วก็ผิวสวย
ครับผม ครับผม
ทำให้ลูกยาว
ครับ โอ้แล้วตอนนี้เราอยู่ที่โลเท่าไหร่ครับตอนนี้
ตอนนี้20 บาท
20 บาทแล้วอันนี้เช้านี้เก็บไปกี่โลครับ
150 โล
150 โล
วันหนึ่งเก็บทุกวัน
โอ้โหเก็บทั้งมะระเก็บทั้งบวบ
เก็บทุกวันเลย
โอ้โหพี่น้องเกษตรกรครับโสมแดงนี้เดี๋ยวเอาคุณพี่ครับ แล้วโสมแดงเนี่ย <laughs> ประหยัดไหมครับถามจริง
ประหยัดประหยัด
ผม
ประหยัดใช้ ขวดหนึ่งก็ใช้ได้นาน
โอ้ครับผม
แต่ก็
ครับพี่น้องเกษตรกรครับชัดเจนไหมครับอันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะครับอันนี้คุณพี่อะไรนะ
คุณพี่แสงค่ะ
คุณพี่แสงเขายืนยันเลยว่าขวดหนึ่งนี้ใช้ได้นานและประหยัดปุ๋ยมากและก่อนหน้านี้ ที่ยังไม่รู้จักโสมแดงคือบวบผิวจะไม่สวยแบบนี้ ลูกจะไม่โต
ลูกไม่ยาวแล้วก็ไม่ได้โตไม่ได้เก็บทุกวันทุกวันแต่
ครับ ครับผม
มาใช้ตัวนี้เก็บทุกวัน
แล้วตอนที่ยังไม่ได้ใช้โสมแดงเนี่ยลูกมันจะงอไหม
มันก็มีงอเหมือนกันแต่ลูกมันไม่ยาว
ลูกไม่ยาว
แล้วก็ไม่ได้เก็บทุกวัน
อ๋อครับผมแต่มาใช้โสมแดงนี่คือทั้งยาวทั้งใหญ่
พอ ก็ได้เก็บทุกวัน
ครับผม คุณพี่แสงบอกว่าตั้งแต่มาใช้โสมแดงทั้งยาวทั้งใหญ่แล้วทุกท่านล่ะครับชอบไหมครับยาวๆใหญ่ๆผมก็ชอบครับนะครับ ก็ชัดเจนนะครับว่าโสมแดงนะครับ โสมแดงเป็นอาหารชูกำลังพืชชีวภาพจุลินทรีย์ 100% ครับเพราะโสมแดงใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะครับ ก็ชัดเจนนะครับครับแต่ก่อนที่นะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะสรุปครับเดี๋ยว ผมอยากจะให้พี่น้องเกษตรกรนะครับ ได้รู้จักกับ หลาย ๆ ท่านที่มาถ่ายข้อมูลในวันนี้นะครับครับผมอยากให้ทุกท่านนะครับช่วยแนะนำชื่อครับเป็นอะไรเลยครับคุณพี่ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเอ็ดดีอุไรวงศ์วันดีค่ะ เยี่ยม
อันนี้คุณพี่อะไรครับ
สมพงษ์ครับ
สมพงษ์ครับครับผม <laughs> นู่นแหละครับ
สวัสดีค่ะดิฉันดากอนจันทนาค่ะ โสมแดงสุดยอด
อันนี้ใครครับเนี่ยคนนี้
ต้นเสน่ห์ตันตราใสครับ โสมแดงเยี่ยม
ครับ อันนี้แล้วนี่ใครล่ะครับ
คุณพี่แสงเจ้าของสวนเองค่ะ
ว้าย <laughs> ครับ แล้วผมจีดีสุดใจส่งทั่วไทยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆครับ จากคุณพี่แสงนะครับ และต้องขอขอบคุณบริษัทพอลีน่าเน็ตเวิร์กที่บริษัทโสมแดง อาหารชูกำลังพืชชีวภาพจุลินทรีย์100%นะครับ มาช่วยเกษตรกรได้ลดต้นทุนลืมปลาอ้าปากตัวจริงครับ ไปรู้จักเรา คนนั้นโชคดีโสมแดง รู้จัก ไม่รู้จนโอ้ เยี่ยมเยี่ยมโสมแดง
รู้จัก
ไม่รู้จน
ใครรู้จักเรา
คนนั้นโชคดี
เย้
เยี่ยมเยี่ยม